สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้นะครับเบียร์กับฮุยจะเดินทางไปที่ Rainbow Village ที่จังหวัด taichung นะครับ หรือถ้าเขียนตามภาษาอังกฤษก็จะชื่อสถานี taichung นะครับ เดี๋ยวจะงงหาสถานี taichung ไม่เจอ ซึ่งการเดินทางเราเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูง จากสถานีไทเป Main Station ไปยังสถานี taichung ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งตัวสถานี taichung เนี่ยห่างจากไทเป Main Station ประมาณ 160 กิโลเมตรนะครับ และจากสถานีรถไฟ taichung ไป Rainbow Village เราจะใช้วิธีการนั่งรถแท็กซี่ต่อไปอีกประมาณ 4 กิโลเมตรครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี taichung กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะออกสถานีไปนะครับ เพื่อที่จะไป Rainbow Village นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าเราจะไปกันยังไงนะครับ ตามกันมาครับมากัน
หลังจากลง รถไฟ หลังจากลงรถไฟความเร็วสูงมาแล้วนะครับ ที่สถานี taichung เนี่ย เราก็นั่งแท็กซี่ต่อไปที่หมู่บ้านเรนโบว์นะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วจะนั่งรถบัสก็ได้นะครับ แต่ว่าที่นี่ค่าโดยสารรถแท็กซี่เนี่ยไม่แพง ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราประหยัดเวลาเนี่ยก็คือนั่งแท็กซี่เนี่ยก็ไวดีนะครับ สรุปค่าโดยสารแท็กซี่ 145 ดอลลาร์ taiwan นะครับ ก็ประมาณ 145 บาทนั่นแหละครับ
วันนี้ของอันดามัน
สำหรับหมู่บ้านสายรุ้งหรือ Rainbow Village นี้นะครับ มันเป็นหมู่บ้านเก่าซึ่งสร้างในสมัยยุคสงครามกลางเมืองที่มีการลี้ภัย จากเมืองจีนนะครับมาอยู่ที่ taiwan แล้วก็สร้างโดยก็เหมือนบ้านทั่วๆไปนะครับ ทีเนี้ยส่วนใหญ่ของหมู่บ้านเนี่ยได้ถูกทุบทำลายไปหมดแล้วนะครับ เหลือหมู่บ้านตรงเนี้ยอยู่เล็กๆเท่านั้นเอง แล้วก็มีนายทหารเก่านะครับ ชื่อหวงยังฟู ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ เขามาออกแบบมาวาดลวดลายสร้างสีสันตามผนังตามกำแพงของหมู่บ้านเนี่ย จนมันเป็นสีสันสดใสแบบนี้ครับ แล้วก็มีนักศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยใกล้เคียงเนี่ยเขามาเห็นมาพบก็เกิดการถ่ายรูปลงบนโซเชียลมีเดีย แล้วก็มีการบอกต่อต่อกันไปจนกระทั่ง มันกลายเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวนะครับ สุดท้ายเนี่ยทางรัฐบาลของ taiwan ก็มีการประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับ แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เวลาที่ใครที่มา taichung หรือ taichung เนี่ยจะต้องแวะมาที่นี่เพื่อมาถ่ายรูปแล้วก็มาชมประวัติศาสตร์นะครับ ที่จริงแล้วตอนขึ้นแท็กซี่มาที่หมู่บ้านเนี่ยก็มีอุปสรรคอยู่นิดหน่อยนะครับ เนื่องจากเราบอกแท็กซี่ว่า Rainbow Village เนี่ยคือแท็กซี่ไม่เข้าใจว่าที่ไหนนะครับ ก็ต้องเปิดภาพให้เขาดู พอเปิดภาพให้เขาดูเนี่ยเขาถึงรู้ว่าสถานที่เนี่ยคือที่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมี plan ว่าจะนั่งแท็กซี่มาเนี่ยอาจจะต้อง เตรียมรูปมานิดนึงนะครับ เผื่อสื่อสารกันไม่เข้าใจ คือถ้าเราอยู่กันในเมืองที่ไทเปนะครับ การสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือใช้ได้ทั่วๆไปเลย แต่พอออกมาที่เมือง taichung เนี่ยการสื่อสารภาษาอังกฤษถือว่าค่อนข้างยากนะครับ คือเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจภาษาอังกฤษได้ ส่วนถ้าใครจะนั่งรถเมล์มาก็ให้นั่งสาย 26 สาย 70 หรือสาย 99 นะครับ จะลงที่หมู่บ้าน ข้างหน้าได้เลย แล้วที่เห็นเป็นสีสันทั้งหมู่บ้านแบบนี้นะครับ คุณตาเป็นคนวาดคนเดียว ไม่มีคนอื่นช่วยเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ Amazing มาก ด้วยความที่เราตัดสินใจว่าจะมาท่องเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับนะครับ ทำให้เรามีเวลาอยู่ที่เมือง taichung เนี่ยไม่นานนัก ดังนั้นเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเบียร์และฮุยก็จะมาได้แค่ที่หมู่บ้าน Rainbow Village นะครับ หลังจากนั้นนั่งแท็กซี่กลับไปที่สถานี แล้วก็ไปขึ้นรถไฟ local นะครับ เข้าไปเมือง taichung ก็คือนั่งรถไฟ local เข้าไปอีก 2 สถานี แล้วก็ไปเดินเที่ยวในห้างนะครับ ไปเดินเล่นในเมือง หลังจากเดินเล่นในเมืองเสร็จแล้วเนี่ยก็ คิดว่ามีเวลา พอที่จะกลับมาขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็ กลับมาที่สถานีแล้วก็รอรถไฟ ปรากฏว่ารถไฟขบวน local เนี่ยเสียเวลานะครับ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือขึ้นผิดขบวนครับ วิ่งกลับมาเนี่ยปรากฏว่าไม่จอดตรงสถานีรถไฟที่เชื่อมกับสถานีรถไฟความเร็วสูง taichung นะครับ วิ่งเลยไปอีกหนึ่งสถานี พอลงสถานีนู้นเนี่ยเช็คดูแล้วไม่มีรถไฟวิ่งกลับมาก็นั่งแท็กซี่กลับมาที่สถานีรถไฟความเร็วสูง taichung ทีนึง เกือบไม่ทันนะครับผม ถ้ากลับมาขึ้นรถไฟความเร็วสูงไม่ทันเนี่ยจะต้องจองตั๋วใหม่นะครับ ซึ่งจะเสียค่าเดินทางเพิ่ม ก็ลุ้นกันน่าดูเลย เพราะว่าถ้าเราจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงนะครับ จองมาล่วงหน้าเนี่ยเราจะได้ราคาที่ถูกกว่าการที่มาซื้อแล้วก็ขึ้นรถไฟเลยนะครับ แต่ก็โชคดีรถแท็กซี่มาจอดที่สถานีรถไฟความเร็วสูงปุ๊บเนี่ยพอลงปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นสถานีไปขึ้นไปถึงชั้นบนเนี่ยคือขบวนที่จะกลับไทเปเนี่ยมาจอดพอดีเป๊ะเลยครับ สรุปวันนั้นก็คือกลับทันนะครับ ถ้าชอบคลิปของเบียร์ฮุยสตอรี่กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ